สวัสดีค่ะ เจอกับฟีน่าเหมือนเดิมเลยนะคะ บ้านๆ คือที่จริงอ่ะ บางคนที่สั่งมาออเดอร์รู้แล้วว่าวันนี้ฟีน่าอยู่ตอนเช้าเมื่อวานอ่ะฟีน่ายังอยู่ที่สงขลาเนี่ย ตอนนี้ก็กลับถึงปัตตานีแล้วเมื่อกี้ก็ ถึงบ้านอาบน้ำละหมาดโน่นนี่นั่น ต้มปูนิดนึงแล้วก็พาลูกมาเที่ยวทะเล พอดีว่าเราทิ้งเขาอยู่กับยาย <laughs> นะคะโน่นนั่นคือสามีของฟีน่านะคะ เห็นไหมไม่เห็นหรอก เนาะจะบอกว่า คือ อันเนี้ยคลิปนี้แค่ชวนคุยนะ เดี๋ยวแกะก่อน คือ ถ้าหลายคนที่เป็นลูกค้าประจำแกรู้หลายคนก็รู้แล้วว่าฟีน่า พูดอะไรยังไง อะไรยังไงประมาณเนี้ย คือจริงๆอ่ะที่มาที่ไปนะคะ คืออย่างแรกเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่ อยากรู้ว่าที่จริงอ่ะฟีน่าตัวตนมันเป็นยังไงวะมันขายอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วอะไรหรอผู้หญิงคนนี้ ก็กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามได้เลยนะ เวลาฟีน่าลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ คือบอกเลยฟีน่ามีสาระฟีน่าเป็นคนที่ไม่ชอบ คือเข้าใจไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะคนเรามัน นิสัยมันไม่เหมือนกัน เราก็ไม่รู้จะไปเชื่อมโยงตรงไหน คือพี่เข้าใจไหมอ่ะฟีน่าตอนนี้อายุ 23 เรียนมาไม่ได้จบที เรียนไม่ได้จบ เรียนจบแค่ม.4 นะคะ คือถ้าถามว่าประสบการณ์คือตอนนั้นนะก็ไม่ได้มีเยอะแต่ความรู้สึกคือนิสัยของฟีน่าฟีน่าเป็นคนคนนึง คิดว่าแบบตอนนั้นฟีน่าคืออยากจะบอกว่า ฟีน่าตอนฟีน่าอยู่ประถม จำไม่ได้ว่าปไหน ตอนนั้นอะ ก่อน ตอนเด็กๆตอนฟีน่าเล็กๆอะตอนที่เข้าประถมป.1 ป.2 อะจำได้เลยว่าพ่อของฟีน่าเป็น ช่างนะคะ ซ่อมรถทุกอย่างคือแกความสามารถเยอะมากคือ ภูมิใจพ่อตัวเองนะคะมันก็หายากเนาะ จำได้ตอนเด็กๆพ่อฟีน่าเป็นคนซ่อมรถก็ที่บ้านอะซ่อมรถ แล้วอยู่ปอะไรแล้วจำไม่ได้ พ่อก็ เป็นอบต.เป็นมากี่ปีจำไม่ได้แต่มันไม่ใช่คือนานอะ พ่อก็เป็นอบต.แล้วหลังจากนั้นพ่อ โน่ สามีแกล้ง <laughs> มีไหม อย่า พ่อของฟีน่าจาก ตอนนั้นเป็นอบต.พอผ่านไปปึ้งก็เปลี่ยนขึ้นตำแหน่งก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านคือพ่อเป็นหลายปีจนเกษียณอายุอ่ะจนเกษียณอายุเลยจนแกอายุ60 ปี คือเป็นหลายปีเกือบ10 ปี10 ปีได้แล้วมั้งพ่อเป็นแล้วตอนเนี้ยพ่อก็อายุ63 63ใช่พ่ออายุ63คือจะบอกว่าฐานะของฟีน่าไม่ได้รวยเลยค่ะ บอกว่า เราก็ไม่รู้นะพ่อเป็นคนขยันชอบทำงานขยันใคร
Apa?
ชวนให้ไปขับรถรับจ้างซ่อมอะไรนู่นนี่นั่นพ่อฟีน่าทำได้หมดเลยตอนที่แกเป็นผู้ใหญ่บ้านแกก็ทำนะ อะไรที่เป็นเงินแกก็ทำ คือฟีน่าชอบใจพ่อก็คือ เนี่ยจนถึงทุกวันนี้แก ผอมๆนะแกทำงานหนักมากหนักมากจริงๆฟีน่าคิดว่าบนโลกนี้ไม่มีใครเท่าแกคือหายากอ่ะเข้าใจไหม คือคิดดูบางทีแกตอนเนี้ย แกมีรถไถนา รถเกี่ยวข้าวรถเก็บข้าวอะไรนั่นอ่ะ มีรถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถ ขนดินอ่ะที่เหมือนกับว่ารถพ่วงรถอะไร6 ล้อ10 ล้อหรอแล้วแต่แล้วก็ มีรถจักรคือมีทุกรถเกี่ยวกับนาคือพ่อเป็นคนวางแผนดี คือยกตัวอย่างนะคะในนา ถ้าคนที่กำลังจะต่อไปคนจะปลูกข้าวก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรไปแควกดินน่ะ ก็เป็นพ่อ พอพ่อเสร็จแล้ว เขาเรียกว่าอะไรไปโปรยดินพ่อเหมือนกันก็ต่อเลยค่ะแล้วโปรยเสร็จแล้วพอเวลางอกเงยงอกงามคือสุกอ่ะ ก็คือพ่อเป็นคนเก็บ แล้วพ่อเก็บปึ้ง เจ้าเขาอ่ะก็มารับคือมันก็กินข้าวไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันมีเปลือกเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ ที่บ้านแม่ของฟีน่า มีเครื่องจักรเป็นโรงสีเขาเรียกว่าอะไรโรงสีคือโรงสีข้าวไม่รู้ว่าฟีน่าพูดถูกพูดผิดนะเป็นโรงสีข้าวเอาไว้ปอกเปลือกคือจะบอกว่ากระบวนการอะตั้งแต่ก่อนที่คนเรา อยู่ได้อะก็ต้องโตกับข้าวถูกไหมคะ จะปลูกก็ต้องพ่อปลูกเสร็จก็ต้องพ่อ จะเก็บข้าวก็ต้องพ่อพอเก็บเสร็จแล้วอ่ะ ก็ต้องเป็นแม่อีกอ่ะก็คือพามาหลังบ้านแม่เป็นคนสีข้าวแม่เป็นคน ฟีน่าคิดว่าแม่เป็นคนแข็งแรงนะ แบกกระสอบที่มี ข้าวสารอ่ะ คนเดียว <laughs> แต่ลูกในแต่ละคนนี้ไม่ทั่วถึงเนาะจะบอกนะว่า ฟีน่าไม่ใช่ลูกไม่ได้เป็นลูก ไฮโซ ร่ำรวย แต่เนี่ยก็คือจะบอกว่า พ่อทำงานหนักแค่ไหนเราก็ไม่ได้รวยสักทีไม่รู้ว่าพ่อเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ถ้ารู้ว่าแม่มีเงินนะ แกจะเป็นคนขอเลย กูจะเอารถแบ็คโฮ กูจะเอารถไอ้นั้นไอ้นี้แต่พ่อไม่เคย พ่อฟีน่าไม่เป็นคนที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะชอบรถจะอยากมีทุกอย่างที่ คนจำเป็นอะคือแบบ เขาเรียกว่าอะไร พูดอะไรไม่ถูกคือแบบ แต่แกก็ไม่ได้มีเงินไปซื้อมือหนึ่งนะแกไปซื้อแบบโรงเหล็กมือสองนู่นนี่นั่นแกไปซื้อแล้วแกต้องมาซ่อมเองอ่ะเนี่ยจะบอกว่าคนเรามันก็ไม่เหมือนกันอย่างอาจจะเป็นลูกค้าที่ดูตอนนี้ร่ำรวยมีเงินมีทองมีบ้านใหญ่โตนู่นนี่นั่น คือแบบ แล้วก็รายได้ดีทำงานก็ไม่เหนื่อยแต่จะบอกนะว่าพ่อฟีน่า มืด บางทีเวลาตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตอนที่คนเราทุกคนกำลังนอนอยู่แกยังอยู่ในนาคนเดียว แล้วเป็นสถานที่ในนาที่แบบว่า มืด มืดมากมืดตึ๊บเลยมืดมากเนี่ยจะบอกว่าพ่อคือบางทีแกไม่ได้กินข้าว2 วันเต็มก็มีนะแล้วแกแค่ดื่มน้ำคือแบบแกเป็นคนทุ่มเทกับงานจริงๆบางทีแกกำลังทำงานของแกอยู่แล้วมีเพื่อนของพ่อโทรมาเฮ้ยรถติดวัสรีรถติด พ่อฟีน่าก็ไปนะเนี่ยจะบอกว่าใจกับใจ อย่าง บางทีแกเหมือนว่าทำงานของเขาอยู่แล้วเพื่อนบอกว่ารถเสียแกก็ พ่อฟีน่าก็ไปซ่อมพอไปซ่อมเสร็จบางทีพ่อก็ไม่ได้ขอเงินคือเพื่อนน่ะแต่จะบอกว่าในเพื่อนของพ่อจะเป็นมหาเศรษฐีหรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะ ไม่มีใครสักคนที่ซ่อมรถเป็นเลยทั้งที่มีลูกน้องมีรายได้เยอะ มีลูกน้องมีรถเยอะหลายคันไม่มีใครซ่อมเป็นเลย เนี่ยคือพ่อฟีน่าใจจริงๆอ่ะแล้วแม่ฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เขาสอนมาตลอดเราอย่าไปโกรธใคร คือมันก็ยากนะเรารู้ว่าแม่หวังดีแล้วสอนลูกมีอะไรเราอย่าไปโกรธเคืองใครนะคนว่าอะไรก็อย่าไปว่าใครนะพ่อแม่ฟีน่าสอนมาดีแต่พ่อฟีน่าเป็นคนปาก เด็ดเด็ดหน่อยแกเป็นคนปากเด็ดหน่อยอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ฟีน่ามีพี่น้องทั้งหมดที่จริง5 คนเสียชีวิตแล้ว1 คนแล้วถ้าณตอนนี้มีตอนนี้
Ba tak ada.
1 2 1 1 2คือผู้ชายแล้วก็
Batak mana?
3 4 คือฟีน่าเป็นผู้หญิง อะไรฟีน่าเป็นผู้หญิงเป็นแล้วก็น้องผู้หญิงอีกคนนึงเป็นคนที่
Kan
4ฟีน่าเป็นคนที่3แต่จะบอกว่า คือ ฟีน่าคือพี่เข้าใจไหมอ่ะคือเราอยากให้ลูกค้าเรารับรู้ได้ด้วยว่าเราอะไรยังไงนะคะ ฟีน่าตอนนี้ หรือ2 ปีที่ผ่านมา <laughs> อาชีพของฟีน่าก็คือ เป็นแม่ค้าออนไลน์ลูกค้าโอนเงินเราต้องมีจรรยาบรรณ <laughs> มีหน้าที่เราก็ต้อง คือแบบลูกค้าโอนเงินเข้าอ่ะเราก็ต้องมีหน้าที่ไปส่งของหรือเก็บเงินปลายทางเราก็มีหน้าที่ไปส่งของเพราะว่าเราขายของออนไลน์ถ้าถามว่าขายอะไรสามารถกดติดตามหรือพิมพ์คำว่าฟีน่าฟอฟันสระอีนอหนูสระอาไม่เอกนะคะฟีน่าแล้วก็จะมีข่าวสารนะคะ ฟีน่าขาย <coughs> ขอโทษค่ะ ฟีน่าขายน้ำมันอูฐนะคะเพิ่มขนาดของผู้ชายอะไรประมาณนี้ฟีน่าขายอาหารเสริมของผู้ชายให้อึดทนนานอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะ คลิปนี้แค่บอก เรื่องราวชีวิตนะคะ เนี่ยฟีน่ามีนู่นมีนี่คือฟีน่าจะบอกว่าฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ไม่รู้ว่า เด็กสมัยเนี้ยยิ่งรุ่นฟีน่าต้องรักสวยรักงามต้องเล่น TikTok บ้างแหละต้องทำคือแบบ ไม่ฟีน่าดูเพื่อนหลายๆคนนะวันๆน่ะในแต่ละคนเสียเวลากับการแบบลงรูปคือ ไม่ได้ทำงานเลยอะ ฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ไม่ได้อยู่ไม่เป็นคนที่นิสัยแบบนั้นคือฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย อยากมีเงินอยากมีรายได้แล้วเราจะทำอะไร อยากรวยเร็วไปขายยาแบบบ้าๆแบบนั้นมันก็ ไม่ได้มันก็ไม่สวยยังไงมันก็ทุกคนนะคะ ไม่ได้มันไม่ใช่ คือเรามีอนาคตเราอยากมีชีวิตที่ยืนนานทางที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนเราอยู่สบายเราต้องมีแบบธุรกิจหรือว่าอะไรสักอย่างคือจะบอกว่าคนเราอยากสำเร็จคืออย่างหนึ่งเลยเราต้องขยันค่ะ แค่อยากฝันอย่างนี้คือความฝันนะอุ้ยกูอยากมีเงินเก็บไปก่อนแน่เก็บของ คือจะบอกว่า เราไม่รู้จะไปพูดยังไงนะเพราะว่าตอนนี้ฟีน่าก็ไม่ได้มีดีสักทุกอย่าง
Kata.
แป๊บหนึ่งนะ ไม่ถึง นะคะเนี่ยสามีฟีน่านั่นก็ลูกนะคะ จะบอกยังไงอะ พยายามคือถ้าลูกของฟีน่าโตต่อไปฟีน่าก็จะสอนว่าคือ เราจะนิสัยอะไรยังไงก็ตามคือ จงพยายามอย่าเอาเวลาในแต่ละวันไปเสียเวลากับการไปพบเพื่อนไปนั่งโม้นู่นนี่นั่น คือไม่รู้อ่ะฟีน่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ฟีน่าก็มีเพื่อนนะคุยเหมือนกันแต่คุยแบบระยะเวลาประมาณ20นาทีประมาณนั้นก็ฟีน่าก็ทำงานรับสายไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ คือ คนเราจะบอกว่าอุ๊ย เราจนเรา ผมเนี่ยไม่เหมือนฟีน่าเลย ผมไม่มีรายได้เลยคือแบบคนเราอย่างฟีน่ามีรถ มีอะไรทุกอย่างคือฟีน่าขยันคือพี่เข้าใจไหมอะคนเราอยากรวยอะทั้งที่รู้ว่าแม่รวยมันก็ ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เราไม่อยู่ต่อไปอะในอนาคตต่อไปเราต้องอยู่คนเดียวแล้วอยู่ดีๆวันนี้เรากินเงินแม่เงินพ่อเงินแม่ เราก็ไม่มีวันที่รับรู้ได้ว่า ถ้าเราไม่มีพ่อแม่แล้วเราเอ้าวันนี้เราจะหาอะไรกินเราจะทำงานอะไร โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่คือคนเรามันต้องคิด คือต้องเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ว่านอนเล่นโทรศัพท์ถ่ายรูปสวยๆเฮ้ยอดเพื่อนโน่นนี่นั่นคือจะบอกนะถึงแม้ว่าคลิปนี้คนเพื่อนฟีน่าดูต่อไปอะไรยังไงจะบอกว่าฟีน่าคนนี้ แต่ก่อนเรียนไม่เก่ง แต่เรียนทุกคาบเรียนทุกคาบแต่ไม่ค่อยเข้าสมองอะเข้าใจ คือ ไม่รู้อะ ไม่ค่อยชอบกับการเรียนสักเท่าไหร่แต่จะบอกว่าวันนี้ ถึงแม้ว่าเราเรียนไม่จบเราก็ต้องพยายามหางานอะไร จะทำยังไงให้มีรายได้ในหนึ่งวันเราต้องมีเงินเข้าในหนึ่งวันเราต้องมีรายได้นั่นอะเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรวันนี้เราจะกินอะไรวันนี้เราจะไปถ่ายที่ไหน วันนี้เราจะไปซื้ออะไร ผิดค่ะผิดเนาะเปลี่ยนนะคะคนเราอยากได้ดีอะไรยังไงก็ต้อง สู้ๆค่ะฟีน่าเป็นกำลังใจให้นะคะโอเคนะคะฟีน่าขอกลับก่อนที่จริงอ่ะมันมืดอยู่แล้วนะ รถก็มือสองไม่ใช่มือหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฟีน่าค่ะ โอเค ลูกค้านะคะ เนี่ยคือฟีน่าอยู่เฉยๆก็เราก็ต้อง เก่งด้วยว่าวันนี้เราจะ มีรายได้หรือเปล่าประมาณนี้ฟีน่าก็มีหน้าที่รับสายลูกค้าโอเคนู่นนี่นั่นไม่พูดมากเลยนะคะที่จริงมันมืด บ๊ายบายค่ะ